ครั้งแรกกับการสั่งผักออแกนิกส่งตรงจากเชียงใหม่ จะเป็นยังไงบ้างมาลุ้นกันเลยค่ะ
คือแบบว่ามันกล่องใหญ่มากเลยค่ะทุกคน อันนี้เราสั่งมาจากเชียงใหม่เลยนะคะ สั่งแบบเป็นขนส่งแบบห้องเย็นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่า จะมีอะไรบ้าง มาแล้ว นี่เลย เยอะมากผักเคลค่ะ อันนี้เราสั่งผักเคลมา1 โลนะคะ ได้2ถุง อันนี้ก็น่าจะแบบถุงละครึ่งโลนะคะโหแบบบิ๊กบึ้มมากเลยอะ แล้วก็อันนี้จะเป็น Swiss chard นะคะ Swiss chard ก็1 กิโลถุงละครึ่งโลค่ะ แล้วก็จะเป็นบีทรูทนะคะ อย่างละครึ่งโลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะข้างในดูกัน นี่ เยอะมากเลยค่ะ อันนี้เขาบอกว่าเขาเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะคะ ตายแล้ว ใหญ่มาก ทุกคนคือแบบว่ามันสวยมาก สวยมากเลยอ่ะ เราจะปั่นกินสดๆเลยอ่ะ ดูค่ะความสด ดูความสด โอ้ยดีใจมากเลยอ่ะได้กิน ผักออร์แกนิก อ้าวสดมากเลย สดมากมากเลย แล้วก็อันนี้จะเป็น Swiss chard นะคะอันนี้ มีประโยชน์เยอะ เยอะเท่าเคลเลยค่ะอันเนี้ย เย้สายผักอย่างเรา ชอบมากเลย เยอะมากๆ แล้วก็มี radish เอ่ย อันนี้มีดินติดมาด้วยค่ะอันนี้